พี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่าน มาเมืองนักรบพญาพิชัยดาบหัก ก็ต้องผ่านด่าน ทดสอบ ดินฟ้าอากาศ ว่าระหว่างพี่น้องชาวอุตรดิตถ์ และพี่น้องจังหวัดใกล้เคียงทั้งหลาย ว่าที่กำลังจะไปต่อสู้ กับสุเทพเทือกสุบรรณ และระบอบอำมาตยาธิปไตยนั้น แค่เจอลมเจอฝนแล้วก็จะวิ่งหลบลมหลบฝน เพราะฉะนั้น ฝนคือฝนลมคือลม ชะตากรรมของเราต้องเดินหน้าต่อสู้เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้น เราจะต้องเดินหน้าต่อสู้กับอำมาตยาธิปไตยเพื่อให้บ้านเมืองนี้ได้ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอย่างแท้จริง ผมเรียนกับพี่น้องว่า ในช่วงเย็นเช่นเดียวกับเราไปทุกจังหวัด เมื่อมาดินแดนของพญาพิชัยดาบหัก ก็ไปบวงสรวงสักการะ ขอพร จากพระยาพิชัยดาบหัก นักรบผู้ยิ่งใหญ่ของประเทศไทย เพื่อจะเป็นขวัญกำลังใจว่าที่ได้นัดหมายกับพี่น้อง ในวันที่ห้าพฤษภาคมนั้น เราจะได้ประสบชัยชนะเพื่อที่จะพาประเทศไทยผ่านพ้นวิกฤตนี้ให้ได้ พี่น้องที่เราทั้งหลาย นายสุเทพเทือกสุบรรณ ได้แถลงมาตรการสามมาตรการ อุตส่าห์ตั้งใจฟัง นึกว่าจะมีอะไรพอจะตื่นเต้นบ้าง เหมือนเดิมครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย ยกเว้นจะคิดวิธีแผลงๆออกมา ผมเรียนกับพี่น้องว่ามีอยู่สามข้อ ข้อหนึ่งสุเทพบอกว่า จะใช้มาตรการทั้งสามขั้นตอน หนึ่งจะตั้งสัตยา ธิษฐาน ทำความดีสู้ให้สำเร็จ วันนี้ก็มาฟอร์มเดียวกับพันธมิตร ใส่เสื้อสีเหลืองออกมา เพราะ นายสนธิลิ้มทองกุล ได้ประกาศว่าการต่อสู้ครั้งนี้ เป็นการต่อสู้กันระหว่างระบอบ ทักษิณ กับสถาบันพระมหากษัตริย์ นายสนธิพูดต่อไปว่า ถ้าไม่เป็นการสู้กันระบอบทักษิณ กับสถาบันพระมหากษัตริย์จะมีการซื้อทหารได้อย่างไร ผมเรียนกับพี่น้องว่า จึงไม่น่าแปลกใจเลย ที่นายสุเทพเทือกสุบรรณและพวก ได้ใส่เสื้อสีเหลือง เหมือนกับกลุ่มพันธมิตร ตอนที่นายสนธิและพวก นำกำลังเข้ามาขับไล่พันตำรวจโททักษิณ ได้ใช้เสื้อว่า เราจะสู้เพื่อในหลวง ใครไม่ใส่เสื้อนี้ ก็จะถูกอธิบายความว่าไม่ได้สู้เพื่อในหลวง ทั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นพระมหากษัตริย์ของพระสกนิกรทั้งหกสิบสี่ล้านคน แต่เนื่องจากว่าสนธิลิ้มทองกุล มันไม่มีความดีเป็นของมันเอง มันจึงเอาสถาบันกษัตริย์มาบังหน้า แล้วใช้สถาบันกษัตริย์เล่นงานพันตำรวจโททักษิณ วันนี้สุเทพเทือกสุบรรณ ก็ไม่ได้ต่างกัน ผมเรียนกับพี่น้องว่าการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ใช่เรื่องระบอบทักษิณกับสถาบันกษัตริย์ พันตำรวจโททักษิณเป็นพระสกนิกรของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเช่นเดียวกับคนไทยหกสิบสี่ล้านคน แต่ครั้งนี้เป็นการต่อสู้ ระหว่างฝ่ายประชาธิปไตย กับฝ่ายอมาตยาธิปไตย ซึ่งเอาสุเทพมาเป็นตัวแสดงอยู่แถวหน้า นายสุเทพเทือกสุบรรณ จะดีจะชั่ว ก็เป็นเรื่องของนายสุเทพเทือกสุบรรณ คนเสื้อแดงนปชแดงทั้งแผ่นดิน จะดีจะเลวจะชั่วก็เป็นเรื่องของนปชแดงทั้งแผ่นดินอย่าได้เอาสถาบันกษัตริย์เข้ามาเป็นเรื่องระหว่างพวกคุณกับพวกผมเท่านั้น พี่น้องที่เราทั้งหลาย ไอ้ลีลาแบบนี้ ทำกันเหมือนก่อนรัฐประหารสิบเก้ากันยา ทำเหมือนก่อนกับการฆ่าคนเสื้อแดง ในเหตุการณ์สิบเมษายนถึงสิบเก้าพฤษภาคมปีห้าสาม หัวข้อที่สองครับมาตรการมัน สุเทพประกาศว่าจะทำบุญประเทศครั้งใหญ่เพื่อไล่สติไล่เสนียดจันไร มันบอกว่าจะเป็นการทำบุญประเทศครั้งที่ใหญ่ที่สุดเพื่อขับไล่เสนียดจันไร ผมอยากจะบอกไปยังสุเทพเทือกสุบรรณว่ามึงทำบุญเพื่อไล่มึงเองเพราะมึงนั่นแหละตัวเสนียดจันไร ประเด็นที่สามครับ สุเทพประกาศว่าจะปฏิบัติการประชาชนเรียกคืนอำนาจอธิปไตย ผมเรียนกับพี่น้องว่า ทั้งหมดนั้น นายสุเทพเทือกสุบรรณ พยายามอ่านแถลงการ ลำดับความตั้งแต่เรื่องพรบนิรโทษกรรม ซึ่งรัฐบาล และสมาชิกพรรคร่วมรัฐบาล ได้ถอยออกจากสภาแปลความว่าเหมือนไม่มีอะไรกันมาตั้งแต่ต้น แต่สุเทพเทือกสุบรรณ ได้หยิบยกมาอธิบายความ ในการพูดปลุกระดม เพื่อให้พี่น้องประชาชนมา โดยเริ่มตั้งแต่วันที่ห้า พฤษภาคม และก็วันที่ สิบสาม สิบสี่ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ห่วงเวลาระยะดังกล่าวนั้น จะเป็นเวลาการปฏิบัติการ ขององค์กรอิสระ นายสุเทพเทือกสุบรรณ ประกาศว่าทั้งรัฐบาลและคนเสื้อแดง ไม่ยอมรับ อำนาจศาลและองค์กรอิสระ ผมได้เรียนกับพี่น้องมาหลายครั้งว่า เรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความไม่เห็นด้วย แต่เราไปเปลี่ยนแปลงผลการตัดสินมันไม่ได้ ถ้าตราบใดกติกามันยังเป็นแบบนี้อยู่ แต่หัวเด็ดตีนขาดเราก็เห็นมาแล้วว่ามันอยุติธรรม ผมจึงบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้ เราต้องข้ามพ้นไปต่อสู้เพื่อการเปลี่ยนแปลงเอาองค์กรอิสระแบบนี้ออกไปจากประเทศไทยสร้างองค์กรอิสระที่ยึดโยงกับประชาชนไม่ลำเอียงมีความยุติธรรมเข้ามาทำหน้าที่ พี่น้องที่เราทั้งหลาย นายสุเทพเทือกสุบรรณ พยายามอธิบายความว่า เขาสามารถจะจัดการ รัฐบาลนี้ได้ ผมเรียนกับพี่น้องว่า ให้พี่น้องได้มีความเชื่อมั่น ที่เรานัดหมายกับพี่น้อง เพราะเรารู้คำตอบของอมาตยาว่า เป้าหมายสุดท้าย คือการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ที่ต้องการจะเปลี่ยนระบอบประชาธิปไตย ให้เป็นเผด็จการหรือจะเป็นอมาตยาธิปไตยก็ตาม เราจึงชวนพี่น้องคนเสื้อแดง เพื่อออกไปเปลี่ยนแปลงให้บ้านเมืองนี้ มันเป็นประชาธิปไตยอย่างแท้จริง พี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะฉะนั้นการประกาศ ของสุเทพในค่ำคืนนี้ มันได้ปลุกหัวใจให้กับพี่น้องคนเสื้อแดง เราจะได้ลุกขึ้นมาต่อสู้ นายสุเทพจะสู้จากนี้ไปกี่วันเราไม่รู้ เรารู้เพียงแต่ว่า บ้านเมืองนี้ นายกเถื่อนมเจ็ด ไม่มีวันจะเกิดขึ้นโดยเด็ดขาดตราบใดยังมีคนเสื้อแดงอยู่ และผมก็เชื่อว่าเป็นไปไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวตรัสไว้ชัดเจน ว่าไม่เป็นประชาธิปไตย ต่อมาใช้มาตรการสุดท้าย คือการปฏิวัติรัฐประหาร ท้ายที่สุดก็ต้องเจอกับคนเสื้อแดงอยู่ดีเพราะเราประกาศชัดเจนว่าจะต่อต้านการรัฐประหารตั้งแต่วินาทีแรก ผมเรียนกับพี่น้องว่า เราต้องต่อสู้อย่างมีความหวัง เมื่อสุเทพเทือกสุบรรณ มีพฤติการ พูดอย่างทำอย่าง ถ้าเรานี่นะครับเคลื่อนวันที่หก ความจริงเราคิดตุ๊กตากันว่า องค์กรอิสระจะตัดสินวันที่เจ็ด เราขุดบ่อล่อปลาล่อสุเทพเอาไว้ ว่าเราจะนัดชุมนุมวันที่หก เพื่อต้องการจะรู้ว่ามันจะนัดชุมนุมวันที่เท่าไหร่ สันดานมันมันเอาวันที่ห้าเพราะคิดว่าจะปิดถนนล็อกแม่คนเสื้อแดงไปยังกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้น สุเทพนัดวันที่ห้า คนเสื้อแดงก็จะมาวันที่ห้าเช่นเดียวกัน แต่จะไม่มีการเผชิญหน้ากัน สุเทพ ออกจากสวนลุมมาอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ก็เป็นเรื่องของสุเทพเทือกสุบรรณ เราชุมนุมที่อักษะ อยู่ที่ฝั่งธน สุเทพอยู่ฝั่งกรุงเทพ ต่างฝ่ายต่างอยู่ไม่มีปัญหาอะไรกัน แต่สุเทพเทือกสุบรรณ วันนี้จะไม่พูดเรื่องจำนวนแข่งกับคนเสื้อแดงแล้ว แต่เรียนกับพี่น้องว่าถึงอย่างไรก็ตาม การออกไปสำแดงพลังของพวกเรานั้น ต้องการจะไปบอกหลังฉากของสุเทพเทือกสุบรรณว่า สิ่งที่สุเทพเอามาประกาศได้นั้น ไม่มีวันจะเป็นจริงได้ สุเทพมันประกาศชัดเจน ว่ามันต้องการล้มการเลือกตั้ง มันไม่ยอมไม่มีการเลือกตั้ง แปลความกันว่าสิ่งที่อภิสิทธิ์ทำทั้งหมด ไม่มีวันที่จะเป็นไปได้ แต่ผมเรียนกับพี่น้องว่า เมื่อศาลรัฐธรรมนูญเขียนคำวินิจฉัย เปิดช่องให้ล้มการเลือกตั้ง เขตเดียวล้มการเลือกตั้งได้ทั้งประเทศ ผมเองก็เห็นว่า แม้ว่าวันนี้กกต.จะได้คุยกับนายกยิ่งลักษณ์ เสนอเงื่อนไขสิบสามข้อที่คุณหมอเหวงมาอธิบายความ ไอ้สมชัยนี่มันไม่อายเลยครับ ทั้งที่สิบสามข้อเป็นหน้าที่ของกกต.ไม่ใช่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลแม้แต่เพียงข้อเดียว และผมเรียนกับพี่น้องว่า ถ้ากราบใดสุเทพเทือกสุบรรณ ยังประกาศล้มการเลือกตั้งแบบนี้ การเลือกตั้งไม่มีวันจะสำเร็จ ผมจึงอยากจะบอกให้พี่น้องทำใจว่า ยี่สิบกรกฎาคม มันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิด แต่มันเป็นเรื่องเล็ก เราก็อยู่กันไปแบบนี้ ตากฝนกันที่อุตรดิตถ์กันแบบนี้แบบสบาย ไม่เลือกตั้ง เราก็ยังรักษาการรัฐบาลอยู่ เล่นงานยิ่งลักษณ์ก็ยังมีครม.คนอื่นอยู่ เล่นงานทั้งครม.เราก็ยังมีประชาชนอยู่ แต่เลือกตั้งเพื่อล้มการเลือกตั้ง เลือกตั้งเพื่อเป็นโมฆะ ก็เข้าทางสิ่งที่สุเทพเทือกสุบรรณ ต้องการ ผมยังเรียนกับพี่น้องว่า เวลานี้เลือกตั้งเป็นเรื่องเล็ก ไอ้พวกนี้ไม่พร้อมการเลือกตั้งก็ไม่ต้องเลือกแม่งอยู่กันแบบนี้เลยครับพี่น้องที่เราทั้งหลาย เพราะมันไม่มีวันจะสำเร็จได้ เรานี่นะครับเลือกตั้งมาสามร้อยเจ็ดสิบสี่เขต ไอ้สุเทพไปล้มการเลือกตั้งสุราษฎร์เขตเดียว ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยเป็นโมฆะแล้ว เลือกตั้งร้อยชาติก็ไม่ได้ เพราะฉะนั้นเมื่อมึงไม่อยากให้กูเลือกตั้งก็ไม่ต้องเลือกกันอยู่กันแบบนี้ แล้วพี่น้องเชื่อผมเถอะครับว่า หลังจากนี้ไอ้สมชัยก็จะออกลีลา เช่นกกตเนี่ยนะครับ จะไม่มีวันการจัดการเลือกตั้งให้มือเปื้อนเลือด ไอ้พวกนี้ก็ขู่ฮึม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  บรรยากาศแบบนี้เราก็รู้ว่าเขามีเป้าหมายเพื่อไม่ต้องการให้มีการเลือกตั้ง แต่ถ้าเรานี่นะครับหิวโหย ก็เข้าทางมันเพราะฉะนั้นเราจะอยู่ในทางของเราเราไม่ยอมให้ระบอบอื่นเข้ามามึงไม่เลือกตั้งก็ไม่ต้องเลือกอยู่กันแบบนี้ ผมเรียนกับพี่น้องประกาศมาตั้งแต่ต้น ว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ มันไม่มีวันจะเกิดขึ้นมาได้ เป้าหมายของเขา คือต้องการแช่แข็งประเทศไทย โดยไม่สนใจว่าใครจะชิบหายพินาศอย่างไร แต่คนเสื้อแดง ซึ่งเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศนี้ เราต้องสนใจ ผมเรียนกับพี่น้องว่า พลังของเราทั้งหมดนั้น ต้องออกไปสำแดงพลัง ที่ถนนอักษะ วันนี้มาเมืองพญาพิชัยดาบหัก พรุ่งนี้ไปดินแดนสมเด็จพระนารายณ์มหาราชลพบุรี วันมะรืน เดินทางไปที่ดอนเจดีย์สุพรรณบุรี หลังจากนั้นเตรียมเคลื่อนพลใหญ่ทั้งประเทศไปยังถนนอักษะพุทธมณฑลกรุงเทพมหานคร พี่น้องที่เราทั้งหลาย ขอบคุณหัวใจของพี่น้องทั้งหมด ว่าเรากำลังจะไปเจอการต่อสู้ ที่มันอาจจะหนักหนา แต่เป็นเรื่องเล็กสำหรับคนเสื้อแดง คนเสื้อแดงผ่าน สิบ เมษายนถึง สิบเก้า พฤษภาคมปี ห้าสาม ผ่านมาได้ทุกอย่างในประเทศไทยนี้เป็นเรื่องเล็กทั้งสิ้น ก็ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกคน เราจะได้ฝ่าฟันวิกฤตนี้กันไปด้วยกัน วันนี้เป็นการประกาศที่อุตรดิตถ์ วันชุมนุมใหญ่เป็นวันมงคลเช่นเดียวกับคนไทย ทุกคนวันฉัตรมงคล แต่เรียนกับพี่น้องว่านี่เป็นเรื่องการเทิดทูน ซึ่งเป็นเรื่องของประสบนิกรทุกคนที่จะต้องปฏิบัติ แต่ในทางการต่อสู้แล้วนั้น เรารู้ว่าสุเทพเทือกสุบรรณ กำลังเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ นำมาใช้ในการต่อสู้ครั้งนี้อีกเพราะฉะนั้นเราต้องพูดกันอย่างชัดเจนว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่างพวกเรากับสุเทพเทือกสุบรรณและข้างหลังสุเทพเทือกสุบรรณที่เป็นอมาตยาธิปไตยเท่านั้น แพ้ชนะ ไปว่ากันในสนามการต่อสู้ และสุเทพก็จะได้เห็นว่าวันที่ห้าพฤษภา จะเป็นการเริ่มต้นนำไปสู่วันปราบกบฏอย่างแท้จริง ขอเป็นกำลังใจกับพี่น้องทุกคนพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ลพบุรีกราบขอบพระคุณมากครับพี่น้องที่เคารพ